สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเซ็งออกง่ายได้ชัวร์และวันนี้มีจะพาเบิ่งรถเก๋งอีโคคาร์ที่บอกเลยว่าโคตรประหยัดน้ำมัน และก็ได้เป็นตัวรุ่นท็อปสุด ออปชั่นมีมาให้จัดเต็มจ้ะพี่น้องกับคันนี้เลยได้เป็นตัว NISSAN ALMERA หนึ่งจุดสอง วี แอล จากปี สองพันสิบหก และคันนี้เลขไมล์ใช้งานมาแค่หลักหมื่นกิโลเท่านั้นจ้ะพี่น้อง รถสวยไมล์น้อยราคาถูกจ้ะจากราคาปกติหน้าป้ายเนี่ย สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทพี่น้อง แต่วันนี้บิมมีราคาพิเศษให้เอาไปแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้ะและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะที่ แอดไซ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้ะบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอยารอสายดีจ้ะมาจากบีมพาเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะเป็นตัวสีขาวมุกประเดิมมาจากโรงงาน ชุดแต่งคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยจ้ะรอบคันได้เป็นตัวชุดแต่งของตัวนิสโม ไฟหน้าคันนี้สภาพสวยจะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าว มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้าและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรได้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินจ้ะพี่น้อง และโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันเลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไขพี่น้องบ่มีการแกะการไขมาเลยจ้าได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน และสีตัวรถคันนี้พี่น้องบีมบอกเลยว่าสีตัวรถนี่สีสวยเสมอรอบคันได้เป็นตัวสีขาวมุกจากสภาพสวยๆหัวน็อตฝั่งนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขบ่มีห้อยสาดสีพ่นสี และห้อยตอกเมกอาร์คันนี้ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงานบ่มีห้อยบุบหรือว่าห้อยหยิกยิ้มมาเลยจ้ะพี่น้อง และหัวน็อตฝั่งนี้บ่มีการแกะการไขมาเลยจ้าและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวภายในดำภายในดำนี่บอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายจ้ามีเป็นตัวแอร์แบ็กมาให้สองคู่นะ เครื่องเล่นก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีน แสดงผลในตัวกล้องถอยหลังมาให้นำจ้าพี่น้องคันนี้มีกล้องถอยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้กุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทและตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆจ้าบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นมีมาให้จัดเต็มได้ตัวท็อปสุด ปี สองพันสิบหก รุ่น วี แอล มาแล้วจ้าเรียบร้อย ชุดแต่งมีมาให้รอบคันพี่น้องด้านท้ายมีชุดแต่งสปอยเลอร์ กล้องถอยหลังอย่างที่บีมบอกแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก สาม ตำแหน่ง ที่เก็บของนี่ภายในกว้างอีหลีจ้ะพี่น้อง และไฟท้ายนี่บ่มีห้อยแตกห้อยร้าว ชุดแต่งคันนี้ได้เป็นตัวชุดแต่งของดิสโมมาให้รอบคันอีหลีจ้าและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้กระจกมองข้างปรับมุมมองแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันจ้าเพิ่มเสียงลดเสียงได้เปลี่ยนโหมดได้มีแอร์แบ็กมาให้สองคู่นะฝั่งขวาคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทมาแล้วเรียบร้อย เลขไมล์คันนี้พี่น้องใช้งานมาแค่แป ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยกับอีกยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรเท่านั้นจ้าและสภาพตัวเบาะฝั่งคนขับเบาะผ้าสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาหน่อยดีจ้าผู้ใดสนใจอยู่พี่น้อง NISSAN ALMERA ตัวท็อปสุดตัว วี แอล พี่น้อง กล้องถอยหลังมีให้ชุดแต่งมีมาให้รอบคันแล้วมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้า ที่ แอท ไซ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า